ภาคินทำอะไร หืม
ฉีกป้ายนี่
ภาคินทำอะไร เอ๊ะภาคินทำอะไร ภาคินดูดนิ้วเหรอภาคินหิวนมเหรอ หืม คะ อะจิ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  จิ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  จิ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  ครับนี่คินดูอะไรนี่ คินครับ ใครเนี่ยเอ๊ะ ใครเนี่ย ใช่ภาคินหรือเปล่านะ ใช่ภาคินหรือเปล่านะ ใช่ไหม ใช่ภาคินไหม เอ๊ะ เอ๋
เหรอครับ
เอ๊ะ
ยังไงครับ
ตังตัง จะหยิบอ่ะ
โอ้ออฟฟิศเช้าเลยครับ
วาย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 ไอ้ อะตึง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  โอ้